ผลไม้อบแห้งเพื่อสุขภาพเยอะๆจ้า ลูกฟิกตุรกีทุกคน ประโยชน์เยอะมากนะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซ์ซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอซ์จะพาทุกคนมากินผลไม้อบแห้งเพื่อสุขภาพค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะจัดมาให้ทุกคนดูแบบจุกๆเลยนะคะสำหรับผลไม้อบแห้งที่ไอซ์สั่งมากินในวันนี้ก็คือไอซ์สั่งมาจากทางเพจ Chailai premium Dried Fruit นะคะสำหรับเพจนี้ก็คือเขาจัดจำหน่ายพวกผลไม้อบแห้งแล้วก็ธัญพืชเพื่อสุขภาพต่างๆค่ะ และสำหรับเซตนี้ก็คือเป็นขนาด 1 กิโลกรัมค่ะทุกคนค่ะเซตรักอมตะนะคะเซตต่อไปก็ 1 กิโลกรัมเช่นกันค่ะเซตจันฉายนะคะส่วนเซตเล็กนี้ก็คือขนาด 500 กรัมค่ะเซตห่วงใยนะคะคือแต่ละเซตคือแบบผลไม้อบแห้งแบบจุกๆเลยค่ะสามารถสั่งซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่ในวาระต่างๆได้เลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับใครที่อยากกินเหมือนไอซ์เดี๋ยวไอซ์จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะโอเคค่ะในส่วนของรสชาติจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยจ้า ทุกคน อร่อยมากแถมมีประโยชน์นะคะ สามารถซื้อไปเป็นของฝากได้เลยค่ะ ในวาระโอกาสต่างๆไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ย เซตรักอมตะเซตจันฉาย แล้วก็อันนี้เซตห่วงใย อาจจะหลายเซตนิดนึงจำยากนิดนึง แต่บอกได้เลยว่าแต่ละเซต ผลไม้อบแห้งแบบจุกๆหลากหลายชนิดมากเลยค่ะ มีประโยชน์ทุกอย่าง ฟิกอบแห้งตุรกีค่ะ สำหรับลูกฟิกเนี่ย คือเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ แบบ มากที่สุดในโลกหรือเปล่า เคยได้ยินข้อมูลแบบแว่วๆนะ แต่ก็ไม่แน่ใจเนาะไม่กล้าพูดออกไปกลัวแบบพูดผิด นี่ทุกคน ข้างในเขาจะมีเม็ดๆค่ะ เคี้ยวเพลินมากเลย อินทผลัมลูกโตๆเลยค่ะ เนื้อแน่นๆอร่อย โดยส่วนตัวนะ ไอชอบกินอินทผลัมมากเลย ทุกคนดู ลูกใหญ่มากคือผลไม้อบแห้งของแบรนด์นี้นะ บอกได้เลยว่าเกรดพรีเมียมจริงๆ คือคัดสรรแต่ดีๆนะ นี่ สำหรับใครที่อยากกินเหมือนไอซ์เดี๋ยวไอซ์จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อร่อย กีวีอบแห้งค่ะ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ มีความหอมด้วย อันนี้ลูกอะไรไม่แน่ใจ แต่สอดไส้ด้วยสตรอเบอรี่ รสชาติจะเปรี้ยวๆหวานๆ คือเขาไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียนะคะทุกคนค่ะ เป็นผลไม้อบแห้งแบบธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ใส่น้ำตาล สตรอเบอรี่ มีอันนี้ด้วย พุนอบแห้งค่ะ ลูกพรุนก็ประโยชน์เยอะนะคะทุกคนค่ะ ดีต่อระบบขับถ่าย ลูกเกด ลูกเกดนี่ก็คือแบบ ทำมาจากองุ่นเนาะ กินแบบเพลินๆเนาะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ คือมีหลากหลายมากเลยทุกคนไม่รู้จะกินอะไร อันนี้เป็นถั่ว ส่วนมากไอจะเรียกถั่วเปลือกแข็ง เห็นแบบ พวกแขกชอบกิน อร่อยเลย มันๆเค็มๆนิดนึง อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจทุกคน หน้าตาแปลกๆ แต่อร่อย กรอบๆ อันนี้อะไรไม่แน่ใจ อร่อยทุกอย่าง อยากให้ทุกคนซื้อไปลองกินดูค่ะ ราคาก็ เข้าถึงนะคะ ไม่ได้แพงมากค่ะ อันนี้อร่อยดี คือครั้งแรกไอซ์สั่งมากิน แล้วมันอร่อย ก็เลยได้เอามาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนดูค่ะ ว่าไอซ์ขอแนะนำเลยสำหรับผลไม้อบแห้ง แล้วก็ธัญพืชต่างๆ ของแบรนด์ Chailai premium Dried Fruit นะคะ อร่อยทุกคน ต้องไปซื้อมากินแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์ค่ะสำหรับคลิปนี้ไอซ์ก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ผลไม้อบแห้งค่ะ จากทางแบรนด์ Chailai premium Dried Fruit นะคะ อร่อยบอกต่อเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย